เรากำลังจะสละโสดแต่งงานอะจะแต่งงาน
ก็จริง ๆ แล้วเอ่อ ด้วยวัยนะครับ มันก็จริง ๆ แล้วก็พร้อมแล้ว และจริง ๆ แล้วเอ่อผมรู้สึกว่าจริง ๆอะผมไม่ได้ปิดพี่ ๆ นะ แต่ว่าผมแบบวางแผนไว้มานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถ้าแบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะผมก็ได้คุยกับทางว่าที่เจ้าสาวของผมไว้แล้วว่าเราเราเราน่าจะต้องแบบมีครอบครัวหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยวัยด้วยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่มันรู้สึกว่ามันใช่
ค่ะ
เราก็เลยคุยกันแต่ว่าก็ดูคิวดูอะไรกันไปกันมาอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็แบบรับนงรับหนังไว้
อา
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะจะแต่งงานเนี่ยขอเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนหน้า
ค่ะตื่นเต้นไหมจะเป็น
อ้อเดือนนี้แล้วนี่
เดือนนี้แล้วกลางเดือนนี้
อ๋อวันนี้ ลืมวันลืมคืน
ตกลงตกลงเป็นสิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ
ตื่นเต้นไหมคะจะเป็นเจ้าบ่าว
เอ่อขอบคุณครับ
เออตื่นเต้นไหมจะเป็นเจ้าบ่าว
คือ มันเป็นครั้งแรกครับผมมันก็
มือสั่นเหรอมือสั่น
มัน ไม่หรอกมันมันปลื้มปริ่มมันไม่เป็นไรได้ได้อยู่ครับได้อยู่
<laughs>
มันรู้สึกว่าเออมันมันใช่แล้วแหละมันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจังในในคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วรู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเราอะไรเงี้ยแล้วก็วางแผนไว้นานคือเราคุยกันตลอดแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันก็ต้องแบบดูเนาะว่าแบบว่าจริงๆฤกษ์แหละฤกษ์ฤกษ์ฤกษ์
เออ เออ
คือนิดนึงเนาะเราคนไทย tradition เราก็ต้องแบบว่าดูฤกษ์ดูยามที่เหมาะสมอะไรเงี้ยแล้วพอเราแบบมากางๆดูเนี่ยวันนี้คือคนแต่งงานเยอะมาก
อา ใช่
แล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอาละก็ก็วันนี้ก็พยายามแบบว่า
เออ
ทำทุกอย่างให้ให้พร้อมที่สุดไม่เคยจัดเตรียมงานเองเลยนะก็ต้องมานั่ง
อันนี้ลงไปจัดแจงเองอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำนู่นทำนี่เองแต่ว่าแต่ว่าผมผมก็จ้าง wedding planner แหละเพราะว่าเราก็ต้องทำงานเนาะบางอย่างเราก็ไม่ถนัดแต่ว่าจะพยายามลง
เออ
detail เองหมด
ค่ะเหมือนเหมือนรักครั้งนี้มันสุกงอมแล้วใช่ไหมคะ
มันดีที่สุดแล้วแหละใช่ด้วยด้วยด้วยวัยด้วยด้วยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่องเราเข้ากันได้จริงๆผมว่าเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าต้องคบกันไปนานๆนานๆอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงวัยหนึ่งอ่ะจริงๆแล้วถ้ามันใช่ก็นั่นแหละนั่นแหละ
เออ เออ เออเจ้าสาวเขาตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นทุกคนนะครับตื่นเต้นครับ
ความความน่ารักของคุณวิกกี้ค่ะ
ครับจริงๆจริงๆงานเป็นงานปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นงานในครอบครัวแล้วก็จริงๆด้วยด้วยคุยกับผู้ใหญ่ด้วยตอนแรกเราก็แบบอยากจะจัดให้มันใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาคุยกันดูจริงๆแล้วเราก็มีญาติพี่น้องไม่ได้เยอะ
เออ สโกปเล็กๆอา
เพื่อนสนิทเราก็มีไม่ได้เยอะมากด้วยสถานการณ์เรื่องของโควิดต่างๆนานามีการตรวจ
โควิดต่าง
เอ ที เค เข้างานจ้างพยาบาลมานั่งแบบจริงจังเพราะเราก็กลัวว่า
ๆเออครับผม
ถ้าสมมติพลาดมานี่แบบไม่รู้จะทำไงเลยนะ
อา
ก็พยายามบอกว่าให้ safety ที่สุดแล้วก็พยายามทำให้งานดูอบอุ่นที่สุดตามสไตล์พี่เวียร์
อา ถ้าเกิดถามถึงความน่ารักของวิกกี้เป็นยังไงบ้างที่เราเออ
ก็ มันก็ มันก็โดนใจเราทุกอย่างแหละ แต่ว่าจริง
เออ
ๆ มันก็ไม่มีแต่ว่าหรอก ก็คือด้วยความที่หลาย ๆ อย่างพอ พอเราคุยกันเข้าใจ มีอะไรก็สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เออ ทำไมเรา เออ ทำไมเราไม่เคยมีแบบว่า หรืออาจจะเราอาจจะลืมแบบว่าฟีลนี้ไปนานแล้ว แต่ว่าพอเรามีฟีลนี้ มันเป็นแบบนี้ในวัยที่เราแบบ
เออ
เออ เริ่มแบบนิ่งขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็รู้สึกว่า เออ เขาน่ารัก น่ารักทุกอย่าง
พี่เวียดูเป็นคนข้างรักอยู่นะคะข้างรัก
เออ อ่ะเออหลายคนหลายเออดูดูข้างรักไหมเราว่า
ก็ไม่หรอกครับ จริง ๆ ก็ไม่ ก็ แหมมีความรักมันก็ต้อง
นิดนึง
นิดหนึ่ง แต่ว่าเรา เรา เรารู้สึกว่า เออ ไม่รู้สิ พอ พอมัน พอมัน พอทุกอย่างมันลงตัวแล้วเนี่ย เราก็ อะไร ๆ มันก็จะไปของมันเองเนาะ
เออ จริง
บางทีเราก็ไม่ได้คาดคิดอะ เออ เราก็รู้สึกว่าแบบเออ
จริงเออ
ดีจังเลยแบบว่ามันเหมือนอะไรที่มันง่าย แต่ว่าดูยิ่งใหญ่สำหรับเรา
จริงจริงวิก
มันกลายเป็นว่าหลายคนอยากรู้จักคุณวิกกี้ว่าเขาเป็นใครพี่เวียร์ว่าแบบเขาเขาน่ารักอย่างที่
มากขึ้น ใช่
จริงพอพอจะบอกได้ไหมคะ
หลายคนเออเขา
ก็นั่นแหละครับ เขาก็เป็นคนที่
ค่ะ
perfect คนหนึ่ง
ค่ะ
เออ
นะครับผม
จริงเขาโอเคไม่โดนเปิดวาร์ปเยอะ
เขา เอออย่างหน้าที่การงานบางคนก็บอกเขาเป็นผู้บริหารคนหนึ่งค่ะ
ผมว่าเขาเขาเขาก็คงไม่ ไม่ได้ชินเนาะ เพราะว่าเขา
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็จะพยายามอธิบายเขาว่า อาจจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ แบบนี้นะ อะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบว่า ถ้ามีอะไรก็ถามได้ว่า
ตั้งรับ
เอ๊ะ เหตุการณ์นี้มันคืออะไร ทำไมคนต้องแบบว่ามาขอ
ๆอ่า
add เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็จะบอกว่า ไม่มีอะไร ใครที่เป็นเพื่อนได้ก็เป็นได้ ใครที่เราไม่รู้จักก็เราก็ไม่ต้องรับก็ได้
ตอนนี้เริ่มชินหรือยัง
อ่า
ก็เขาก็ค่อย ๆ ปรับไปเรื่อย ๆ ครับ ผมก็จะพยายามแบบบอกเขาว่า วงการเราต่างกัน
ค่ะ
เออ
เราก็เป็นห่วงเขานิดหนึ่ง ก็คือ โอเค เราอยู่ในที่สว่าง ก็อาจจะมีคนอยากรู้เรื่องของเราเป็นเรื่องปกติ
อ่า
ค่ะ
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อะไรเงี้ย แต่เราก็แค่ทำตัวปกติ แล้วก็ดูแลกันไป
เออ
ก็คงไม่มีใครมาทำร้ายเราหรอก
คุณแม่อะค่ะพี่เวียค่ะเห็นแม่ก็แบบดู happy มาก
เอาบิน
เห็นคุณแม่บินมาเพื่อ
จริง ๆ คุณ ม คุณแม่ก็บินมา บินมาก็ ก็คือบอกเขานานแล้ว แล้วก็เขาบอกว่า เออ ถึงเวลาที่แบบโควิดมันเริ่มซา อ่า มาถึงก็ไม่ต้องไปกักตงกักตัวอะไรก็มาหาลูกได้เลย
อ่า
เขาก็เลยบินมา แล้วก็กลับมางานนี้ด้วยครับ
คุณแม่มีคอมเมนต์ยังไงไหมคะ
คุณแม่
เออ
<laughs> รู้สึกไง
ใคร ๆ ก็ต้องเห่อ
เออ
เออ มันก็ต้องแบบว่าเป็นครอบครัว มันก็ต้อง
เออ
ช่วย ๆ ว่าที่ลูกสะใภ้
เออ
เออ อ จริง ๆ แล้วแต่เรียกอะไรก็ได้ <laughs> ครับ จัดที่กรุงเทพครับ จัดที่กรุงเทพ เพราะว่า
เออ
ส่วนใหญ่แล้ว
เอาอะไรเรื่องอะไร
ญาติ ๆ ก็มีทั้งกรุงเทพและขอนแก่น
เออ
ถ้าเป็นที่ขอนแก่นผมก็จะค่อยแบบว่าหลังงาน เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
เออ
เราก็จะแบบไปกราบไปไหว้เขาทีหลัง อะไรเงี้ยครับ
แทนชีวิตหลังแต่งยังไงบ้างอะคะ
แผนชีวิตงานต้อง drop ลงไหมคะพี่
ยังไม่ได้ plan เลย เดี๋ยวค่อยมาถามทีหลังก็ได้
เออ
เออ
อ่ะอยากมีลูกไหมเธอก็อยากเห็นเธออยากมีอยากมีลูก
อายุขนาดนี้เนาะ ก็ต้องอยากมีอยู่แล้ว สามสิบ เท่าไรนะ สามสิบ เท่าไรแล้ว
<laughs> ลืมเหรอลืมเหรอเออ
เฮ้ย ไม่ได้ ได้หมดครับ ได้หมด ผมว่า มันก็ต้องเนาะ
มันพร้อมทุกอย่างกันเนาะ
อายุมันก็ต้องเออ
ก็คือนะตอนนี้พร้อมเป็นสามีพร้อมเป็นคุณพ่อ
พร้อมเป็นทุกอย่าง
เออ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
โอเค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 ได้ค่ะเดี๋ยว
ไปเตรียมตัวขึ้นเวทีใหญ่
ขอ insert นิดนึง insert ภาพนึงนะคะ insert ภาพนึงยินดีด้วยค่ะเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ